ลงพื้นที่จันทบุรี 1 ใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด 1 ในเขตพื้นที่พัฒนาชายฝั่งตะวันออกคลัสเตอร์ Active Beach เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้บรรลุพันธกิจในด้าน กระตุ้นตลาดท่องเที่ยวคุณภาพให้ได้ตามเป้าหมาย พัฒนาสินค้าและบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและชุมชน บริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการบูรณาการเชื่อมโยงระดับชาติถึงท้องถิ่น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2559 รองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์พร้อมด้วยนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ลงพื้นที่จันทบุรี เพื่อติดตามแนวทางการพัฒนาการแก้ปัญหาข้อขัดข้อง และข้อเสนอแนะจากประชาคม ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในพื้นที่ เพื่อสร้างการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี ให้เกิดความเชื่อมโยงในคลัสเตอร์อย่างมีคุณภาพ และยั่งยืน สร้างมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้น หลังจากประสบความสำเร็จในการเพิ่มนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยว จากการโปรโมทเป็นเมืองต้องห้ามพลาดในปีที่แล้ว ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวภาคตะวันออกมากถึง 18.9 ล้านคน สร้างรายได้กว่า 69,000 ล้านบาท ความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของชาวจันทบุรี และความเข้มแข็งของชุมชนทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่คงรักษาวิถีถิ่นแบบดั้งเดิม ที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยือน อาทิ อาสนวิหารพระนางมาริอา ปฏิสนธินิรมนเป็นโบสถ์คาทอลิกที่สวยที่สุดในประเทศไทย อายุกว่า 100 ปี ชาวคริสต์บริเวณนี้ได้ร่วมกันสร้างโบสถ์สวยงามนี้ขึ้นมา ในสมัยรัชกาลที่ 5 ตามแบบสถาปัตยกรรมโกธิก ข้างในมีกระจกลวดลายสเตนกลาสที่สวยที่สุดในเอเชีย เมื่อเดินข้ามแม่น้ำจันทบุรีมายังฝั่งตลาด จะพบกับวิถีชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์ร้านรวงในแบบเดิมเอาไว้ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถค้นหาข้อมูลได้จากสัญลักษณ์ QR Code ที่ติดตั้งอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตามโครงการพัฒนาสื่อข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว โดยผ่านเทคโนโลยีบาร์โค้ด 2 มิติ บ้านหลวงราชมัยตรีฮิสตอริกอิน บ้านพักประวัติศาสตร์ริมแม่น้ำจันทบูรสมัยรัชกาลที่ 5 บ้านนี้นักท่องเที่ยวยุโรปชอบมาพักมาก บรรยากาศเก่าๆ เก๋ๆ ในห้องพักวางขนมไข่ท้องถิ่นของชุมชนให้กินเล่น วางถ่านในฉลอมไว้ดูดกลิ่นและความชื้น เอาของดั้งเดิมในชุมชนมาใช้ เกิดการกระจายรายได้แบ่งปันกันในชุมชน การท่องเที่ยววิถีไทยทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน เช่นโฮมสเตย์เขาบายสี 1 ใน 14 สวนของชมรมสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรี ที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตร ที่มีการจัดการทรัพยากรการท่องเที่ยวโดยสมาชิกในชุมชน และได้รับรางวัลกินรีสถานที่ท่องเที่ยวดีเด่นจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ล่าสุด ที่นี่ยังมีนวัตกรรมจากชาวสวน คือทุเรียนย่าง ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม ขายได้แพงขึ้น ให้นักท่องเที่ยวซื้อเป็นของฝากจากสวนผลไม้ทำให้เจ้าของสวนมีรายได้เสริมจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม นอกจากการปลูกเพื่อส่งออก วิสาหกิจชุมชน Industrial Tourism แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านป้าแกลบ มีการพัฒนาสินค้าและบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและชุมชน โดยเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม ลิ้มรส ผลไม้รสอร่อย และเป็นแหล่งแปรรูปผลไม้หลากหลายชนิด เช่น ทุเรียนกวน ทุเรียนทอด เป็นต้น เป็นของฝากโอท็อประดับ 5 ดาวของจังหวัดจันทบุรี ต้องชื่นชมประชาคมจันทบุรี ที่ร่วมกันทุ่มเทสร้างสรรค์ทำให้วิถีชุมชนดั้งเดิม สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตริมน้ำจันทบูรอันสวยงามของที่นี่ยังคงอยู่ได้ และเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ เป็นเมืองสำคัญของการท่องเที่ยววิถีไทย